สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับวันนี้ผมก็ได้ ตำบักหุ่งมาสู่กินครับ ตำบักหุ่งกับกุ้งเผาเนาะครับ นี่ครับผัก ผักมื้อนี้มีอย่างเดียวครับ ผักสลัดคอสเนาะครับ อืมเอาไว้มุมนี้เนาะครับ มาครับมากินตำบักหุ่งกับกุ้งเผาแซ่บๆนำกันเนาะครับข้าวเหนียวครับ ทั้งนอก ล่มแห้งครับตอนแรกว่าจะไปนั่งกินทั้งนอกเนาะครับ พวนนะครับกุ้ง ตัวใหญ่เป็นตาแซ่บบ่ครับ อืม น้ำลายแตกครับ ตำกุ้งเผ็ดๆครับนี่ ตำใส่ถึงพริกแห้งพริกดิบเนาะครับ คำแรกครับ อืมวันนะ จักหน่อยฝนก็จะตกแล้วครับนี่มันล่มมาแห้งคักแล้วเนี่ย ตอนแรกว่าจะไปนั่งกินทั้งนอกนะครับ บ่เป็นแต่คือ อืมกุ้งขาวตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย คุย คุยตำบักหุ่งคำใหญ่ๆแซ่บๆเนาะครับ อืม ได้หอดปลาแดก ปลาแดกตอนมาพร้อมเลยครับ ปลาแดกปลากระดีเนาะครับ อืม ครับครับ เผ็ดแซ่บนัวครับ มันดีครับกุ้ง เมนูประจำเลยครับตำบักหุ่งเนี่ย ขาดบ่ได้ แมงวันได้กินแล้วกินก็มาโลดอืม ครับตัวนี้เลยครับ จำนำตำบักหุ่งเนาะ อืมแซ่บๆนัวๆเลยครับ บ่นะเสียงฟ้าฮ้องได้ยินบ่ เมื่อคืนนี่ตกแฮงครับ อืมตัวนี้มันติดเปลือกมันติดครับ กินไปทั้งเปลือกซะเป็นยังล่ะนี่ แกะยาก กินไปน้ำไรแมงวันไปน้ำครับ <laughs> กุ้งบ่ค่อยสดปานใดครับตัวจั่งซี้ ตัวกุ้งขาวบ่ได้ อืม มันกุ้งไหม เยิ้มๆเลย เฮ้อ <laughs> มันแทงมือครับ นี่ครับ อืม แซ่บครับ ครับ <coughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ